จดหมายเหตุกรุงศรี
ปลายฝนต้นหนาว อากาศแปรปรวน เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวลมเย็น ร่างกายปรับไม่ทัน จึงป่วยง่าย ตามหลักแพทย์แผนไทย ฤดูฝนมักเกิดโรคจากธาตุลม พอเข้าสู่ฤดูหนาว อากาศเย็น ธาตุน้ำกำเริบ ทำให้เกิดอาการคัดจมูก ไอ มีเสมหะ และมีไข้ต่ำๆ ภูมิปัญญาโบราณจึงสอนไว้ ปลายฝนต้นหนาว ให้กินแกงส้มดอกแค เพราะความเผ็ดร้อนของเครื่องแกง ช่วยแก้ธาตุลม รสเปรี้ยวจากมะขามเปียก ช่วยบำรุงธาตุน้ำ ส่วนรสขมของดอกแคช่วยแก้ไข้หัวลมได้ดี ผักผลไม้รสเปรี้ยวอย่างมะขามป้อม ชมวง หรือผักรสขมอย่างสะเดา ขี้เหล็ก ดอกแคต่างช่วยปรับสมดุลให้ร่างกาย ถ้าอากาศหนาวจัดก็เสริมสมุนไพรเผ็ดร้อนอย่างขิง กระชาย พริกไทย และชาสมุนไพรช่วยให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น อาหารไทยจึงไม่ใช่เพียงความอร่อย แต่ยังเป็นภูมิปัญญาที่ช่วยดูแลร่างกายให้แข็งแรงก้าวข้ามการเปลี่ยนฤดูได้อย่างมั่นใจ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย